ถ้าคุณไม่กดติดตามผมหลังจากห้าวินาทีนี้ ผมจะเอาระเบิดนิวเคลียร์ไประเบิดบ้านคุณ ขอให้โชคดี หวัดดีเพื่อน อืม ว่าไง นายกดติดตามช่อง FHAN Gamer XD ยังอะ ยังเลยแล้วกูก็จะไม่มีทางกดด้วย ระวังบ้านนายระเบิดล่ะ กูไม่เชื่อมึงหรอกไอ้หน้าตูด
И пиздец нашему.
โอ้ยเหี้ยมันบ้านกู บ้านกูระเบิด น้องๆหนูๆก็อย่าลืมกดติดตามช่อง FHAN Gamer XD ล่ะ เดี๋ยวบ้านระเบิดเบิร์นไอ้นี่ เฮ้ยโย สวัสดีครับ วันนี้จะมา บอกว่าผมมีไข่ครบทุกใบแล้ว เย้ ดีใจด้วย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูไข่ทีละใบครับ ผมมี สี่สิบเก้า ใบนะ ครบทุกใบนี่หมายถึงว่าไข่ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ไข่พิเศษ แล้วผมก็จะได้ไข่ใบที่ห้าสิบนั่นก็คือไข่พิเศษอีกใบหนึ่งนะครับ โอเค เป็นคลิปที่ผมทำไว้ อย่าลืมไปดูกันละเป็นคลิปเก่าด้วยนะ นี่ไข่ที่ผมมีก็มีหลายๆใบเลยครับ เอ้ย อันนี้ไม่ใช่ โอเค อันนี้เป็นไข่รถนะครับ โอเค อันนี้ไข่อะไรอะเซเบอร์ ต่อไปครับ ไข่หมาป่า อันนี้ก็ได้ได้ยากสำหรับผมนะ ไข่นี้ได้ง่ายมากแค่ปลากลัว อีกไข่หนึ่งนะครับ อันนี้อัน Tower of Hell เออไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ง่ายมากเลยครับ Tower of Defense กระต่ายนี่ก็ได้แบบงงๆเลยนะครับ Royal High นี่ก็ง่ายครับ แค่ยิงคนครับ แค่นั้นแหละ ง่ายมาก แต่อันนี้อันนี้ฮอลิกอะไรสักอย่างเลยไข่นกฮูกง่ายมาก ไข่เรือก็ได้ อ่าเฟอร์บี้ อันนี้ง่ายมากเลยครับ ไข่แอสลอเฮิร์ตก็ก็ง่าย แค่ฆ่าไอ้พวกสลาม ต่อไปไข่ซอมบี้ครับ อันนี้แค่ตีบอสก็ได้เลย อันนี้ไข่อะไร ไข่เพชร ต่อไปไข่ ไข่น้ำแข็ง ไข่สกีครับ ต่อไปไข่ไอ้หน้ายิ้มนะ ผมเคยสอนไปแล้วนะ ไข่ฟลอป โอเค ต่อไปไข่อะไร ไข่ซามูไร ต่อไปไข่งูครับเดี๋ยวไข่งูเดี๋ยวผมทำพรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมไปดูล่ะ อันนี้ไข่ฆาตกรได้แบบงงๆ โดยที่ไม่รู้ตัว อันนี้ไข่อะไร ไข่ปลาหมึก ใช่ ไม่ไข่ Bee Swarm Bee Swarm ใช่ Bee Swarm อันนี้ไข่ Bee Swarm นะครับ ต่อไปครับไข่แมวนะครับ เป็นไข่แมว อันนี้ไข่ไททานิก สวยมากเลย สำหรับผมนะ ต่อไปครับไข่นก อันนี้หัวใหญ่มากเลย หัวโคตรใหญ่ ต่อไปนะครับ ไข่ หมี หมีใส่แว่นสามสามมิติ ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร ต่อไปไข่ผีครับ ไข่ผี ต่อไปไข่เชฟ เชฟนี่ก็ง่ายครับ แล้วต่อไปไข่อะไรอะ อะไรอะ Build a boat of treasure สักอย่าง อันนี้ไข่เอเลี่ยนนะครับ ต่อไปไข่อะไรนี่ แวจูแลน เป็นไข่เครื่องบินนะครับที่ถือว่าง่ายมาก ต่อไปไข่รถถัง ถ้าในโทรศัพท์จะทำง่ายหน่อย อย่าลืมไปดูนะครับคลิปไข่รถถัง คลิปอะไรเนี่ย สอนทำไข่นี้ ก็อย่าลืมไปดูนะครับผมสอนไปแล้ว อันนี้ก็อย่าลืมไปดูผมสอนไปเหมือนกัน ไข่น้ำยา อันนี้ผมได้แล้ว ก็ผมได้ครบทุกใบไง ต่อไปอันนี้ไข่เพชรครับ สอนไว้เหมือนกัน Shark Bite ไม่ได้สอนครับ แต่อันนี้ก็ไม่ได้สอนเหมือนกัน เพราะอันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ โอเคครับ ไข่นี้ก็เท่ครับ อันนี้ใหญ่ไปหน่อย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ก็เก็บไว้เป็นคอลเลกชันก็แล้วกัน อันนี้ก็ได้สอนไว้แล้วครับ อย่าลืมไปดูไข่น้ำแข็ง ต่อไปไข่ไก่ทอด เอ่อ โอเค ต่อไปเป็นไข่ Epic Egg นะครับ แล้วก็ไข่อะไรเนี่ย ไข่ไอโฟน แล้วก็มีไข่อะไรอีกเนี่ย ไข่ไอเนี่ยครับ ตุ๊กตาเนี่ย ผมก็ทำแล้ว อันนี้ง่ายมาก ไข่ใบแรกที่ผมได้ก็คือใบนี้แหละ นี่เท่มากเลยเว้ย แต่ไข่ที่ผมชอบที่สุดก็คือไข่ Time Travel Adventure แล้วก็ Mad City ครับ แต่ผมชอบใส่แบบ Time Travel Adventure กับสกี นี่เท่มาก โอเค ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บ๊ายบาย รอดูคลิปที่ผมสอนทำไข่งูนะครับ